ผมพาไปทางฝั่งตะวันตกบ้างครับที่จังหวัดตากนะครับเปิดการแข่งขันกีฬาจักรยานเขื่อนภูมิพลเสือหมอบเสือภูเขาสิงหาพาแม่เที่ยวครั้งที่ 20 ประจำปีนี้ครับ ที่บริเวณศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอำเภอเมืองตากจังหวัดตากนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากมอบหมายให้นายสวนิตสุริยกุลณอยุธยารองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาจักรยานเขื่อนภูมิพลเสือหมอบเสือภูเขาสิงหาพาแม่เที่ยวครั้งที่ 20 ประจำปีนี้เพื่อส่งเสริมการกีฬาและกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่โดยมีนางสาวธมนวรรณเจริญวงศ์พิสิทธิ์ครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากนายวรพจน์วรพงศ์ผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพลและนักกีฬาประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
โดยกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ จังหวัดตากร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาจักรยานเขื่อนภูมิพลเสือหมอบเสือภูเขา สิงหาพาแม่เที่ยวครั้งที่ 20 ค่ะ โดยมีเส้นทางจุดเริ่มต้นณศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอำเภอเมืองตาก ไปยังจุดสิ้นสุดค่ะณสะพานปิงพิพัฒน์เขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตาก รวมระยะทาง 63 กิโลเมตรค่ะสำหรับการแข่งขันกีฬาจักรยานเสือหมอบเสือภูเขาเขื่อนภูมิพลในครั้งนี้ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกค่ะ ประเภทแข่งขันระยะทาง 63 กิโลเมตร ประเภทเสือหมอบ และประเภทเสือภูเขา แบ่งรุ่นการแข่งขันชายหญิง โดยมีรุ่นอายุไม่เกิน 29 ปี อายุไม่เกิน 30-39 ปี 40-49 ปี และรุ่นอายุ 50 ปีขึ้นไปทั้ง 2 ประเภทเลยค่ะ